สวัสดีครับก็ มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับวันนี้ มากับ Glock 26รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่2ในช่องผมแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับวันนี้พอดีลูกค้านะครับก็คือดูคลิปจากช่องของผมนะครับแล้วก็ ชอบในตัว Glock 26นะครับแล้วก็ สั่งจากผม1ตัวเนาะแล้วก็ให้ผมขึ้นเป็น สไลด์อลูมิเนียมให้เลยนะครับ ก็คือวันนี้จะมาเปลี่ยนสไลด์นะครับตัวปืนก็เป็นมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าก็สั่งเป็นสไลด์อลูมิเนียม CNC นะครับ เพราะว่าจะได้เปลี่ยนเป็นแก๊สแรงเลยเนาะใช้แก๊สแรงได้เลย แล้วก็ ของที่จะเปลี่ยนก็จะมีตามนี้นะครับ ชุดยางสูบนะครับแล้วก็ สปริง guide rod แล้วก็ guide rod เหล็กนะครับ นี่เลยแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบเป็นไนลอนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นท่อนอกเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีในส่วนของศูนย์หน้าศูนย์หลังด้วยนะครับที่ ให้เปลี่ยนเพิ่มนะครับ รวมถึงตูดแม็กด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของจริงนะครับแก้ไขนิดนึงนะครับมันก็สามารถใช้กับบีบีกันได้นะครับ โอเคครับ ก็ ในกล่องก็เหมือนที่เคย unbox ไปนะครับก็จะไม่มีอะไร แปลกใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อตใหม่ๆแล้วนะครับล็อต ปี 2025 แล้วนะครับ ราคาปืนเดิมๆก็จะมีการขยับขึ้นในหลายๆร้านแล้วนะครับ นี่ หน้าตาปืนเดิมๆนะครับ เดิมๆเขาจะมา เป็นตูดบวกแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ในกล่องก็ประมาณนี้แหละจะมีลูกสูบทดสอบนะครับแล้วก็ตูดแม็กแบบเรียบนะครับเพื่อ ไม่ชอบแบบนี้นะครับก็เอาตูดแบบนี้มาเปลี่ยนได้เลยมันก็จะเรียบๆโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู รายละเอียดกันนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนชุดบนก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดบนกันนะครับ ดูออกไปก่อนชุด ศูนย์เดิมครับ ง้างสไลด์นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหลุดออกมาแบบนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ส่งคืนลูกค้าไป โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ชุดนี้เนาะเดี๋ยวนะอันดับแรกก็คือชุดยางสูบนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่เป็นยางเดิมนะครับ ใส่ตัวประคองเข้าไป ตัวยางหล่อนครับ ตัวนี้วางลงไว้ได้เลยนะครับ แน่นหนานะครับ จากนั้นก็มาประกอบลูกสูบนะครับ ชุดนี้เขาจะไม่ได้ประกอบมาให้นะครับ ก็คือเขาจะแยกชิ้นมาแบบนี้เลย เราต้องมาประกอบเองนะครับ ในชุดจะมีน็อตตัวเล็กๆ1ตัวนะครับ ระวังกระเด็นหายนะครับ นี่เขาจะมีน็อตตัวนี้นะครับ ระวังกระเด็นหาย เดี๋ยวมาประกอบลูกสูบกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆของเดิมเหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปในโครงสูบได้เลย สปริง ชุดนี้จบแล้วนะครับ วางไว้ จากนั้นก็มาชุด guide rod นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยน guide rod เปลี่ยนสปริงแล้วอ่ะเขาจะแถมสปริง hammer มาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสปริงเดิมสปริง hammer เดิมเนี่ย เขาตอกแก๊สแรงไม่ไหวนะครับ มันนิ่ม นี่ เปลี่ยนสปริง hammer กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอด ไขควงตัวนี้นะครับ จากนั้น ดันสลักตัวนี้เอานะครับ ตอนที่ ยกชุดลั่นไกออกนะครับ ระวังสปริงฝั่งนี้หายนะครับ มันจะมีสปริงตรงนี้อยู่นะ นี่วิธีก็คือดันตรงนี้ไปปุ๊บ ยกขึ้นมานะครับ บีบตรงนี้ไว้นะครับ ลั่นไกนิดนึง บีบตัวนี้ออก จากนั้นเทสปริงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายนะครับ จากนั้นนะครับถอดชุดล่างก่อน แยกมันออกมาก่อนนะครับ จากนั้นดันสลักตัวบน และ hammer ก็จะหลุดออกมานะครับ แบบนี้ เอาตัว สปริงเดิมออกนะครับ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ได้อัปเกรดแบริ่งนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าสไลด์ก๊อก26เดิมๆเนี่ยมันลื่น ไม่ต่างจากแบริ่งเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้มันลื่นแล้ว ชุดโครงทรงโครงสูบอะไรเนี่ยมันลื่นแล้วนะครับ ไม่เหมือนก๊อก17กับก๊อก19เดิมๆนะครับ ที่มันจะมีความหนืดๆนิดนึง ตัวนี้คือผมว่ามันลื่นแล้ว เปลี่ยนไม่เปลี่ยนค่าเท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่สลักมาครึ่งหนึ่งก่อน ชูเวฟ แล้วก็ใส่ตัวตอกวาล์วนะครับ ดันสลักเข้ามาให้สุด จากนั้นก็ใส่เสียนะครับ ข้างๆ แล้วก็ใส่สปริง ดันเสียนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับลงไป ไว้ท่านี้นะครับ แล้วก็ใส่สลักล็อกสปริงนะครับ ไม่ตรงไม่ตรง ร้อยสลักให้สุดนะครับ แล้วก็ดันตัวล็อกตัวตอกวาล์วนี้นะครับด้วยนิ้วโป้งนะครับ พร้อมกับง้าง hammer แล้วก็เอานิ้วชี้ดันตัว ตอกวาล์วนะครับให้มันโผล่เข้ามาแล้วก็เอานิ้วโป้งนะครับเกี่ยว เสร็จเรียบร้อยครับ สปริงก็จะแข็งขึ้น จากนั้นก็ วางสปริงลงไปนะครับ พร้อมกับใส่ตัว reset ตัวตอกวาล์วนะครับ ประมาณนี้ครับนิ้วหนีบไว้นะครับแบบนี้ เหนี่ยวไกนะครับใส่ด้านข้าง แบบนี้ แล้วก็ยัดเขาลงไปนะครับชุบ ลื่นซิลิโคนมาก ชุดล่างเสร็จแล้วครับทดสอบการทำงานนะครับ reset ไก โอเคทำงานสมบูรณ์นะครับ ชุดล่างเสร็จแล้วครับ จากนั้นก็มาเปลี่ยน guide rod นะครับ ชุดนี้จะเป็นเหล็กนะครับ คลายตัวท้ายออกนะครับแล้วก็ ลื้อมันออกมา จากนั้นก็สปริง ชุด recoil spring นะครับเอาพันกัน ใส่ตัว มันจะไม่เท่ากันนะครับฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่ เอาฝั่งใหญ่ไว้ด้านหน้านะครับ ใส่สปริงเข้าไป พร้อมกับถ้วยตัวกลางนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ พร้อมกับสปริง ตัวหลังนะครับ แล้วก็อันนี้โป้งหนีบไว้นะครับ ขัน เสร็จแล้วครับ ก็จะมีความกระชับเพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นก็สไลด์ครับผม สไลด์อลูมิเนียมของเรา ในชุดก็จะมากับขอล้างปอก2ชิ้นนะครับแบบเรียบกับแบบนูน แล้วก็ตัว serial number นะครับ อันนี้เขาก็ เหมือนติด ด้วยความร้อนมาเนาะ ตัวนี้ออกมานะครับ จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนกันเราจะใช้ตัวนี้นะครับขอล้างที่เป็นนูนๆเนาะ วางลงไปได้เลยนะครับ แน่นตึ๊บพอดีเลยนะครับ จะเป็นแบบวางนะครับ แน่นมากๆนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวพอฉีดซิลิโคนเขาก็จะลื่นๆหน่อยนะครับนี่ยังไม่ได้ฉีดซิลิโคนนะครับ ก็ ท่อนอกนะครับ ท่อนอกเหล็กของเรา ท่อนอกตัวนี้จะเป็น steel นะครับจะเป็นเหล็ก ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนท่อรีดยางฮอปนะครับเพราะว่าเดิมๆเขาก็มีความแม่นอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องมีการแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับสำหรับเอาศูนย์ของจริงมาใส่นะครับ ข้างหน้าไม่ลงนะครับต้องมีการแต่งนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีการตะไบทิ้งไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็ ผมก็ไปทำการตะไบตรงนี้ทิ้งไป นิดเดียวนะครับ เพราะว่าสวมเข้าไปปุ๊บมันก็จะแน่นพอดีนะครับ ขอนยางตอกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ขันเรียบร้อยนะครับ แน่นหนา ส่วนศูนย์หลังนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขันจากด้านล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับติดตั้งศูนย์ ก็เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ แล้วก็ลองเทสว่ามีติดขัดตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแก้ไขต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ มีลูกสูบที่มันยังฝืดๆนะเดี๋ยวต้องแก้ต่อไป โอเคเดี๋ยวเราไปแก้ลูกสูบกันครับผมก็หลังจากที่ไปแก้ไขมานะครับก็ทำให้เห็นว่าตัว ลูกสูบนะครับมันมีความนูนขึ้นมาเยอะนะครับเวลาอยู่ในสไลด์แล้วอะตรงกลางนี่นะครับมันไปติดกับตัว เพดานสไลด์นะครับทำให้มันไม่ดีดกลับนะครับมันก็อยู่อย่างนี้เลย อันนี้ก็ทำการปาดเนื้อตรงนี้ทิ้งไปนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันนูนนะครับให้มันเรียบเหมือนของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็สวมส่วนหลังเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับ ลื่นละ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนตูดแม็กนะครับ อันนี้ก็เป็นตูดแม็กของแท้นะครับก็มีการ แก้ไขด้วยการ คือตัวนี้ได้มาเดิมๆมันจะหลวมนะครับเราก็เอาไฟลนนะครับค่อยๆลนด้านข้างนะครับลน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 แล้วก็บีบ ทำไปลองไปนะครับแล้วก็มีการแต่งลบให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับตะไบให้มันต่ำลงนะครับ เพราะมันจะติดเฟรมเดิมนะครับ แล้วมันก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับแน่นเลย วิธีเติมก็คือดัน มันก็จะติดกับตัว แง่ล็อกสปริงนะครับมันก็จะไม่หลุดนะครับเราก็เติมแก๊สได้เลยแล้วก็ปิดประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใช้แก๊ส12 กิโลได้เลยนะครับ แม็กเขามันเล็กด้วยนะแล้วก็ อัดแก๊สได้น้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะพอดีนะครับ ถือว่า recoil หนักหน่วงครับ นวดนวดนวดไปสักพักนะครับก็จะเข้าที่ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ เอาตัวล็อกสไลด์ออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลายสกรูตัวนี้นะครับ จากนั้นยกออกด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่เขาจะหลุดมาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะครับ แค่นี้ตัวนี้ก็หลุดแล้ว จากนั้นนะครับเอาตัวนี้ วางลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ จากนั้นวางไปได้เลย เอาด้านยาวนะครับมันจะมีด้านสั้นด้านยาวด้านยาวไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งรางตัวนี้มันเขาทำมาไม่พอดีครับผมก็เลยต้องเอาไฟลนนะครับเพื่อ ดัดให้มันเข้ารูปนะครับแล้วก็เอารางนี้กดลง ไม่งั้นนี่ใส่ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สปริงคืนไกนะครับ ใส่คันค้างสไลด์นะครับ ใส่สลักนะครับ มาเทส เนี่ยครับสไลด์มันลื่นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ การเปลี่ยนสไลด์ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ สัก 3-4 ลูกนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องวัดมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนของแต่งเป็นของการ์เดอร์นะครับ แล้วก็ใช้แก๊ส 12 กิโลนะครับ มาดูกัน 289 นะครับ 289 ครับ 294 287 284 ก็ถือว่าแรงนะสำหรับลำกล้องที่มันสั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้ายิงนอกอาคารก็น่าจะได้ประมาณ 300 นิดๆนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับยิงเป้า ยิงกระป๋องอะไรพวกนี้ได้นะครับ เปลี่ยนสไลด์แล้วก็สวยงามนะครับ ดูความสมจริงมากขึ้น ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ custom ปืนนะครับ Glock 26 Tokyo Marui นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ